เนี่ยอันใส่สีเขียวมา เดี๋ยวถ่ายรูปคนดูว่าอันได้ไม่ได้นะยืมรางวัล
วันนี้พี่อยากให้ทุกคนมีความสนุก ก็ยังไงนะป๊อปคือจริงๆเราปรึกษาเรื่องนี้แล้วแต่เพิ่งบอกกติกากติกาป๊อปแต่ว่าของขวัญเนี่ยเตรียมมาแล้ว
ใช่ก็คือของขวัญเนี่ยก็จะมีตามจำนวนคนอย่างที่เห็นอยู่นี้ใช่ไหมครับ
สิบห้าคนไม่นับพี่แป้ง
สิบห้าคนทั้งหมด
ว่าเมื่อไร จะ ได้ เจอ
อยากเป็นคนที่โดนดูดาวข้างใจอีกสักวันและไปจนเพียงใจสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไป นานๆนะเธอ
เพลงคู่ชีวิตของของค็อกเทลครับ ไม่ผมผมร้องเพลงค็อกเทลได้เฉยๆครับผม
คู่ชีวิตของค็อกเทลอ้
ครับ
ปีหน้าปีหน้าหนูจะหาคนมาร้องเพลงคู่ชีวิต หนูสัญญาค่ะพี่แป้ง
เราไม่ได้เป็นเด็กที่ขาเลย
เธอ คือ ความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง หัวใจของ
ยังไงล่ะเนี่ยยังไงต้องหาปีหน้านะคะต้องหาให้ได้นะคะ ต้องหาให้ได้ใช่ไหมคะหนูขอยี่สิบห้าปี ก็ยกที่งานนี้ ปีหน้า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 มาชมให้ให้เสร็จเลยอันนี้ค่ะ สัญญาค่ะ
รางวัลชิ้นนี้พี่ป๊อปครับ ไปพี่ป๊อปครับ รับครับผมโอ้พี่สุดามากน้อยมากครับน้อง โอเค
พอใจในสิ่งที่แป้งให้
บอกบอกอ้ำเลยว่าปีหน้าเอามา ปีหน้าพี่เชอรี่ก็จะเอามา แม่ถ้าหนูมีแฟนสามคนหนูเอามาสามคน
ช่วยช่วยส่งเจ้าหน้าที่ไปดูดูแลทองหน่อยนะครับ
เฮ้ยเราเอาเจ้าหน้าที่ไปกันทองหน่อยฮะกันทองหน่อย
ใจน่าสนใจ แต่ว่าพอดีเมื่อปีที่แล้วโดนหมดตู้เลยอะค่ะ ก็เลยอยากจะได้ทองกลับบ้าน
โอ้ย
เราได้ทำการคุยกับเพื่อนแล้วว่ายังไง
อ๋อเรื่องแล้ว
เราจะ ไม่มีเพื่อนเลย ฉันได้คุยกับตัวเองแล้ว ฉันบอกว่าฉันอยากจะไปต่อ
โอเค
คนนี้เขาต้องโกรธหนูมากแน่เลยแล้วเขาก็จะต้องจองร้านทองขาวพี่ป๊อปหนูขอโทษ
และคนที่ได้รับกระเป๋าใบนี้ก็คือ อั้มพัชราภา ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับ ส่วนพี่แอนครับ สุดยอดสุดยอดโชคดีมากครับ
รักที่นามสกุลรักที่หอรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีแต่ตาให้ใจรักแท้รู้สึกอะไรต้องเดินทางกันดูกินซึ่งกันและกันให้สุขใจตั้งใจ ซึ่งฉันไม่เข้าใจไม่ขอรักใครแล้วกัน
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
เบอร์กิน